ทุกคนดู พี่น้อง แย่งน้ำกัน ร้อง จิ๋วทำอะไรลูก แบ่งน้ำให้อาตุกินหน่อยอาตุร้องไห้แล้วเนี่ย หืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้พี่จิ๋วจิ๋วนะคะ อันนี้พี่ออสติน จิ๋วจิ๋วกับออสตินเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากันนะคะ แต่ว่าน้องเชาเชาเนี่ยคนนู้นคนริมในเนี่ย กับออสตินเนี่ยสองคนนี้ก็คือแบบ เราเพิ่งมาสังเกตว่าเนี่ยคุณแม่ต่อคิวอยู่นะคะ ต่อคิวกินน้ำ เฮ้ๆลูกๆรีบๆกินนะจ๊ะ แม่หิวแล้ว ก็คือเนี่ยพี่เชาเชากับพี่ออสตินเนี่ย เราเพิ่งมาว่าไงคะลูก เราเพิ่งมาสังเกตก็คือ น้องเนี่ย เหมือนแบบงอนๆกันอะ กินน้ำด้วยกันทีไรก็คือแบบ ร้องแบบเอ้ยแบบอืมมีงอแง งอแงด้วยกันตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร อ่ะพี่ลูซี่เข้ามากินแล้วค่ะ เชียร์เชาเชาออกไปแล้ว เด็กบ้านนี้เขาคอกเดียวกันนะคะ อันเนี้ยคุณแม่ลูซี่ก็คือคนกลาง พี่ออสติน พี่จิ๋ว แล้วก็พี่เชาที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ ส่วนตัวในกระจกเนี่ย อันนี้เราซื้อแยกมาต่างหากนะคะ ฮันนี่ เด็กแสบของเรา